สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับเบิร์ดก็จะมาแนะนำโฟมล้างหน้านะครับ อันนี้เป็น prop ใหม่นะทุกคน เฮ้ แต่ว่ามันจะชอบแบบเลื่อนลงอ่ะ มันจะใส่ยากนิดนึงนะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเราเป็นคนผิวมันนะ แล้วก็เป็นคนที่สิวขึ้นง่ายมากๆ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความพิเศษของมันแต่ละอย่างนะ คือจะบอกก่อนว่าเวลาเราใช้เนี่ย ในแต่ละวันนะ อย่างเงี้ย แบบบางทีวันหนึ่งเราก็ใช้ทั้งแบบ ตัวนี้ แบบบางทีอ่ะเราก็ใช้ทั้งตัวนี้ ทั้งตัวนี้คู่กันในแต่ละวันอะไรเงี้ย บางวันก็สลับเป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้บ้างคู่กัน บางวันถ้ารู้สึกว่าสกปรกมากก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 4 ตัวอะไรเงี้ยนะทุกคน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะ ประมาณแบบว่าโฟมล้างหน้าที่เราใช้ในแต่ละวันอ่ะ ก็คือว่าเราจะใช้สลับสลับกันนะ แล้วก็ใช้แต่ละวันอ่ะใช้หลายตัวทุกคน เริ่มจากตัวแรกกันเลยเนาะ ตัวแรกที่เราแนะนำนะทุกคนจะเป็นตัวนี้ ของ NEUTROGENA รุ่น Deep Clean เป็นรุ่นสีเขียวนะทุกคน คือมันจะเป็นอารมณ์ feel แบบ นุ่มๆ แล้วก็มีเม็ด bead ด้วยนะ มีเม็ด bead ทุกคนเป็นสีฟ้าๆ กลิ่นมันก็จะแบบสะอาดๆด้วยนะ เวลาใช้มันจะแบบให้ความรู้สึกแบบสะอาดอะ แต่ว่าไม่แห้งตึงตัวเนี้ย แต่ที่มันนุ่มๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อมันเป็น creamy foam เนาะ เพราะว่าตรงข้างขวดข้างหลอดเนี่ยเขาเขียนว่า creamy foam นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำนะทุกคน เพราะว่าราคามันไม่แพงนะ แล้วก็คุณภาพดีด้วย ต่อมานะทุกคนก็จะเป็นโฟมล้างหน้าของ KOSE อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโฟมล้างหน้า KOSE รุ่นสีเขียวนะ ชื่อรุ่นของเขาคือ junkisui นะทุกคน junkisui จริงๆมันจะมี รุ่นที่มันเป็นสีน้ำเงินนะ เป็นรุ่นของเซกิเซ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นของ junkisui นะ เราเคยใช้ทั้งสองรุ่นละ ก็ดีทั้งสองรุ่นเลยนะทุกคน แต่ว่าสีเขียวเนี่ยพอดีมัน แบบมีเหลืออยู่ให้เราหยิบขึ้นมารีวิวเนาะ ไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยคือหมดไปแล้ว แล้วเราก็ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่จะบอกว่ามันก็ใช้ดีทั้งสองรุ่นนะทุกคน ตัวนี้มันจะเป็นโฟมนะทุกคน เป็นโฟมนุ่มๆ แล้วก็ เวลาใช้เนี่ยหลังล้างหน้าเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบสะอาดนะทุกคน คือแบบมันจะไม่ใช่แบบความรู้สึกแบบชุ่มชื้นนะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ ใช้แล้วสะอาดตัวเนี้ย กลิ่นก็ดีนะ กลิ่นแบบหอมแบบ หอมแนวๆแบบพืชพันธุ์สมุนไพรดีอะ เป็นกลิ่นที่แบบเฉพาะของ KOSE เลยนะ คือเรารู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นเฉพาะของยี่ห้อนี้เลยอะตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณแบบกลางๆนะ ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไปนะครับ หาซื้อได้ตามแบบพวกเคาน์เตอร์ KOSE หรือว่าพวกตามร้าน เครื่องสำอางญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันจะมีขายอยู่นะ ต่อมาเป็นของ CLINIQUE นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นชื่อรุ่นว่า CLINIQUE Rinse Off Foaming Cleanser นะครับ แล้วดูดิดูแบบ คือตอนนี้แบบเป็นซากไปแล้วนะ คือโบเบมากเลยข้างในนี่คือแบบหมดแล้วอะ คือใช้จนแบบว่าใช้จริงจนแบบใช้หมด หมดเกลี้ยงเนี่ยทุกคน คือเวลาเราใช้อะ แบบถ้าเกิดมันหมดใช่ปะเราก็จะเสียดาย เราก็จะแบบว่า เปิดฝาเงี้ยแล้วก็กรอกน้ำลงไปข้างในอะแล้วก็ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็บีบออกมานะทุกคนมันก็จะทำให้ข้างในเนี่ยมันออกมานะก็คือแบบสำหรับคนที่แบบเสียดายอะไรเงี้ย เช่นเราเป็นต้นหมดเกลี้ยงโบเบมากเลยนะเนี่ย คือเนื้อตัวเนี้ยมันจะมีความที่แบบเข้มข้นแบบเข้มข้น แบบ ดึบเลยอะคือแบบว่ามันจะแบบนึบๆอะทุกคนแบบนึบๆแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันไม่เหลวอะมันจะเป็นความแบบหนืดอะแล้วเวลาผสมน้ำอะมันจะทำให้เกิดฟองแบบเยอะมาก โดยที่เราใช้ปริมาณของโฟมตัวเนี้ยแค่เพียงนิดเดียวเองทุกคน แต่ว่าผสมน้ำแล้วมันได้ปริมาณเยอะ เท่ากับโฟมล้างหน้าของยี่ห้ออื่นที่เราบีบออกมาเยอะอะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลย คือมันใช้ได้นานมากๆทุกคน แล้วก็สะอาดมากเลยนะ ตัวเนี้ย ตัวที่ 4 แล้วเนาะ ก็จะเป็นโฟมล้างหน้าของ Origins นะครับ นี่ Origin Check and Balance Frothy Face Wash นะครับ Origin Check and Balance Frothy Face Wash นะครับ ตัวนี้ก็อารมณ์แบบเหมือนเจ้าตัว CLINIQUE ตัวเมื่อกี้ คืออารมณ์แบบบีบออกมาแล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ ตีฟองแล้วแบบ บึ้มเลยแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นความอารมณ์แบบมูสมูสนิดนึงนะคะ มันจะมีความแบบเป็นเกล็ดๆเป็นแบบมีความสักๆหยาบๆนิดนึง แต่ว่าเวลาโดนน้ำเนี่ย ผสมนะ มันจะแบบฟองมันจะนุ่มมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็ใช้จนเหลือซากแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นซากแบบโบเบอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็มีเป็นหลอดเล็กแบบนี้ไว้ใช้ด้วยนะทุกคน คือมันเป็นตัวเดียวกันนะ อันนี้สองอันนี้เป็นตัวเดียวกัน ก็เวลาใช้ตัวเล็กก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้พกพาแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย พกพาไปพวกแบบต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ย มันจะพกพาไปสะดวกดีไม่ต้องแบบวุ่นวายอะไรมาก ก็คือแบบโยนใส่กระเป๋าอย่างเงี้ยไปเลย กลิ่นของตัวนี้นะ กลิ่นของ Origin มันจะ อารมณ์แบบมิ้นท์มิ้นหน่อยอะครับ มีความแบบเป็นพืชที่แบบให้ความรู้สึกสดชื่นนะ แล้วก็เวลาหลังล้างหน้ามันจะสดชื่นด้วยทุกคน คือแบบเป็นโฟมล้างหน้าที่ใช้แล้วดีมากๆเลยนะสำหรับตัวเนี้ย ก็แนะนำนะครับ budget ตัวนี้อาจจะอยู่ในราคาที่สูงนิดนึงนะ แต่ว่าใช้แล้วดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีคือมันประหยัดมากๆเลย เพราะว่ามันใช้ทีละนิดเดียวเองนะ กว่าจะหมดหลอดนี่คือแบบหลายเดือนอยู่นะ หรือว่าตัวเล็กก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่แบบว่าสำหรับคนแบบอยากลองก่อนอะไรเงี้ย ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว SK-II นะครับ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าของ SK-II นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรามีเป็นหลอดเล็กแบบนี้นะ แต่ว่าใช้แล้วแบบหมดไปหลายหลอดแล้วเหมือนกัน ตัวเนี้ยกลิ่นมันจะหอมนะ หอมแบบ หอมเหมือนครีมอะตัวเนี้ย อารมณ์โลชั่นอะไรเงี้ย ในความรู้สึกแล้วนะ จริงๆมันอาจจะมาจากธรรมชาติหรือเปล่าเราไม่รู้นะ ปริมาณของหลอดเล็กจะอยู่ที่ 20 กรัมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบร่วมกับตัวอื่นนะสำหรับตัวเนี้ยพอรู้สึกว่ามันล้างสะอาดก็จริงแต่ว่าเหมือนกับ มันไม่ได้ล้างเกลี้ยงแบบสะอาดเกลี้ยง แบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะใช้ตัวนี้แล้วก็ผสมกับ Origin อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำไมต้องใช้ 2 ตัวใช่ไหม คือมันก็ไม่ได้ล้างแบบสะอาดอะไรมากมายเลยขนาดนั้นนะ แต่ว่า feeling มันดีอะคือใช้ตัวเนี้ยมันจะทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้นะทุกคน แต่ว่าเราก็ชอบตามด้วยโฟมล้างหน้าตัวอื่น อาทิเช่น Origin อะไรเงี้ยOrigin จะช่วยเรื่องความสะอาดได้มากกว่า SK-II นะ ในความรู้สึกของเรานะ ต่อมาตัวที่ 6 นะครับทุกคน จะแนะนำเป็นตัว SENKA นะครับ อ่านว่า SENKA ปะ SENKA Perfect Whip White นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นวิปโฟมหนานุ่มนะครับ เขาบอกว่าประสานฟูจิซากุระนะครับ ให้ผิวดูกระจ่างใสสะอาดชุ่มชื้นนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นแบบ feel แบบ โฟมนุ่มๆนะครับ นุ่มแบบเวลาใช้ก็จะแบบนุ่ม นุ่ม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 มากๆเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ย มันยังสะอาดไม่พอนะครับ ก็คือเวลาหลังจากล้างแล้วมันจะรู้สึกแบบ เหมือนมันยังแบบ ยังสะอาดไม่พอก็เราก็จะชอบตามด้วยตัวอื่นต่อนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะครับ เพราะว่าราคามันไม่แพงด้วย หาซื้อง่ายด้วย ตัวนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นมากนะครับ มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อน อ่อนมากๆเลยนะครับ คนที่แบบไม่ชอบกลิ่นพวกโฟมล้างหน้าน่าจะชอบเนาะแต่แบบสำหรับเราเราไม่ค่อยมายนะแบบกลิ่นอะไรเงี้ยมันคือแบบล้างหน้าก็มีกลิ่นนิดหน่อยก็ได้ก็หอมดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่บนหน้าเราแค่แป๊บเดียวไง แต่ตัวเนี้ยเราพยายามตีฟองให้มันฟูฟ่องเหมือนแบบในรูปอย่างเงี้ย ที่แบบเป็นรูปแบบ ก้อนฟองอะไรเงี้ย ยังทำไม่สำเร็จนะครับตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นของ Garnier นะครับ Garnier Men Acno Fight นี่โฟมล้างหน้าผู้ชายต้องทำเสียงแบบแมนๆด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นวาซาบินะครับทุกคน Anti Bacteria Brightening Foam นะครับ ก็เป็นโฟมล้างหน้าผสมวาซาบินะครับแล้วก็มี salicylic acid อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวแบบเป็นสิวเลยอะ่ะเพราะว่ามันมี salicylic แล้วก็ มีวาซาบิวาซาบินี่คือแบบมันช่วยเรื่อง เป็นสิวใช่ไหม ข้างหลังหลอดเนี่ยเขาบอกว่าสารสกัดจากวาซาบินะครับมันจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยเวลาใช้นะครับมันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นที่มันแบบ อารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะอารมณ์แบบว่า อารมณ์ชาเขียวอารมณ์แบบวาซาบิอารมณ์แบบว่า บอกไม่ถูกเหมือนกันทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่ามันผสมวาซาบิก็เป็นวาซาบิเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะทุกคนแล้วก็ใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้ามันแบบสะอาดดีอะ หลังใช้คือหน้ามันแบบ สะอาดสะอาดคือแบบสะอาดแบบ คือต่างจากตัวโฟมตัวอื่นที่แบบมันจะทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือแบบ สะอาดแบบ เอียดเลยอะ เอียดเลยเข้าใจไหมอารมณ์นั้นนะตัวเนี้ย แต่ว่าคนแบบหน้ามันอะไรเงี้ย น่าจะชอบตัวนี้นะเพราะว่ามันใช้แล้วมันหายมันดีอะ แต่ถ้าคนหน้าแห้งมากเนี่ยอาจจะแบบว่า รู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนิดนึงนะ ราคาตัวเนี้ยก็ไม่แพงด้วยทุกคนคือแบบ ใช้ได้แบบสบายใจมากแล้วมันก็มีโปรโมชั่นลดตามพวกวัตสันลดตามท็อปอะไรเงี้ย ค่อนข้างบ่อยนะ ก็ราคาไม่แพงเลยสำหรับตัวนี้นะซื้อมาใช้แบบขำๆอะไรเงี้ยลองดูอะไรเงี้ยคือแบบสบายชิลๆมากตัวนี้ ต่อมาเป็นยี่ห้อ Enjo นะครับ Enjo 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 สักอย่างเนี่ยทุกคน ผสมทองคำ 24K นะครับ เป็นโฟมล้างหน้าที่ 99.9% เป็น ทองคำบริสุทธิ์นะครับเขาบอกอย่างนั้นนะคือเวลาใช้ตัวนี้นะครับมันจะมีความรู้สึกว่า มันจะ feeling แบบ หน้ามันจะชุ่มชื้นดีอะแล้วก็ หลังจากใช้ก็ไม่แห้งตึงนะ คือข้อดีคือตรงที่ตัวเนี้ยมันเป็นของเกาหลีนะแล้วก็มันราคาไม่แพงทุกคน แล้วด้วยความที่เวลาใช้อะมัน feeling แบบเหมือนเราใช้พวกโฟมล้างหน้าแบบว่า อย่างเงี้ย ที่แบบว่าราคาสูงกว่าตัวนี้ประมาณ 5 เท่าอะไรเงี้ย แต่ว่าปริมาณที่เราบีบออกมาเวลาใช้ต่อครั้งเนี่ยอาจจะเยอะกว่าพวกของแพงนิดนึงนะ แต่ก็หยวนได้แหละทุกคนราคามันไม่แพงตัวเนี้ย เป็นตัวที่แบบโชว์ความแบบ luxury นะ เพราะว่ามันเป็นแบบ ทองคำนะทุกคน เอาทองคำมาล้างหน้านะทุกคน ใช้ดีใช้ดีหน้าก็แบบสะอาดแล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยนะครับ ใกล้จบแล้วทุกคนอีกนิดนึง ตัวต่อไปที่แนะนำนะครับ จะเป็นของ Huxley นะครับ Huxley หรือ Huxley สักอย่างนี่แหละทุกคน จะเป็นโฟมล้างหน้าที่ผสมพืชจากกระบองเพชรนะครับ ตัวนี้คอนเซ็ปต์ของเขาคือ great thing never come from comfort zone นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบพืชที่แบบเจริญเติบโตที่ทะเลทรายที่แบบว่ามันมีความแห้งแล้งนะครับ เพราะว่าพืชที่มันเติบโตในทะเลทรายเนี่ยมันต้องมีความแบบชุ่มชื้นมากๆเลยนะครับ กับสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยที่มันแห้งมากๆนะครับ แต่ว่าตัวเขาก็ยังสามารถแบบเจริญเติบโตได้นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ คือใช้แล้วมันจะแบบให้ความรู้สึกแบบ นุ่มหน้ามากๆเลยอะครับ คือแบบนุ่มมาก นุ่ม นุ่ม นุ่มแบบนุ่มสุดๆแล้วอะเวลาใช้ก็จะแบบสบายนะครับทุกคน แล้วก็ด้วยความที่กลิ่นของมันนะ มันจะแบบอารมณ์แบบ feel ธรรมชาติอะตัวเนี้ย ผ่อนคลายนะครับทุกคน คือแบบเวลาใช้ก็แบบบีบออกมาใช่ป่ะ แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ ล้างคลึงหน้านะครับ คือแบบสบายหน้ามากตัวเนี้ย แล้วก็หลังล้างหน้าก็ไม่แห้งตึงด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็สะอาดดีนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ในระดับแบบกลางๆนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายเลยนะครับทุกคน ตัวสุดท้ายนะครับที่แนะนำจะเป็นของ Biotherm นะครับ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าของรุ่น Biosource นะครับ ตัวนี้เนื้อผลิตภัณฑ์มันจะเป็นแนวแบบเป็นเนื้อแบบfeeling แบบโคลนนิดนึงนะครับ เหมือนโคลนอารมณ์แบบที่เรามาพอกหน้านะ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็น feel แบบโคลนที่มันเอามาล้างหน้านะ ตัวนี้มันจะเป็น feel แบบว่าใช้แล้วแบบว่านุ่มๆนะคะ เพราะว่าเนื้อมันเป็นแบบเป็นโคลนๆนิดนึงนะคะ เวลาใช้มันจะแบบเหมือนกับละลายไปกับหน้า เวลาผสมน้ำแล้วก็เราก็ถูหน้าอย่างเงี้ย มันจะแบบ feel แบบลื่นๆนะครับ มันก็ใช้แล้วมันก็อยู่ในลายแบบว่าให้ความชุ่มชื้นนะครับตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น product ในลายของตัวสีฟ้าครับ สีฟ้าที่มันเป็น Aqua Source พวกเติมความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโฟมล้างหน้าที่มอบความชุ่มชื้นนะครับ ถ้าใครแบบเหมือนมีพวก makeup อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบล้างไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องพึ่ง product อื่นก่อนนะ เช่นแบบพวก อารมณ์แบบ feel แบบโฟมที่มันทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากกว่าพวกตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ตัวนี้ตามนะ อยากจะบอกทุกคนว่า โฟมล้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับในพื้นฐานของการบำรุงผิวนะครับเพราะว่าถ้าหน้าไม่สะอาดเนี่ยทำยังไงสิวก็ขึ้นอ่ะทุกคนทาครีมดีขนาดไหนหน้าไม่สะอาดก็จบอะแล้วก็โฟมล้างหน้าแต่ละตัวที่ บอกมาว่าดีเนี่ยบางคนใช้อาจจะไม่ดีสำหรับตัวเองก็ได้นะเพราะว่าผิวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงก็ค่อยๆลองนะทุกคนแบบว่าลองจนกว่าเราจะเจอของที่มันใช่สำหรับเราเนาะ แต่ว่าพวกนี้ก็ต้องอาศัยเวลานะครับสำหรับเวลาเราแบบ ใช้โฟมล้างหน้าอย่างเงี้ยอาจจะแบบดูผลหลังจากที่เราใช้แบบ1หลอดอะไรเงี้ยเนาะสักประมาณแบบ1เดือน2เดือนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ มาดูผลลัพธ์ว่ามันใช้แล้วถูกกับเราหรือเปล่านะให้เวลามันนิดนึงนะครับ อย่าแบบว่าเออใช้แล้วแบบใช้วันนี้แล้วแบบพรุ่งนี้แบบอ๋อสิวหายเลยอะไรเงี้ยอ๋อไม่มีจริงนะครับแบบนั้น สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย